ใครที่กำลังมองหากระบะแต่งซิ่งต้องคันนี้เลยครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมแม็กแต่งซิ่งให้ไปเลยนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่จัดให้เต็มเปี้ยเลยนะครับ คันนี้เขาใช้งานมาหนักไหม ผ่านการใช้งานมาน้อยมาก เครื่องเสียงนะครับก็จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี นะครับตัวนี้นะครับ แอร์จะเป็น แอร์ สี่ สปีด สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับณรงค์นะครับที่บริษัท SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมรถนะครับกระบะแต่งซิ่งนะครับคันนี้ Isuzu D-Max All New SPACECab สองจุดห้า S ปี สองพันสิบสอง เปิดราคาเลยก็แล้วกัน คันนี้ขายเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมแม็กแต่งซิ่งให้ไปเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวผมจะพาชมคันนี้นะครับว่าจะสวยขนาดไหนเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถนะครับ กระจังหน้าของเขานะครับ ทำมาเป็นโครเมียม สวยๆแบบนี้ให้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับ ตาไฟใสกิ้งพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ทะเบียนนะครับผอพึ่งชอชิงเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดจังหวัดอุบลนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านเราเองเลยนะครับ เป็นรถจังหวัดอุบล มาชมด้านข้างของตัวรถนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่านะครับกระจกมองข้างนะครับจะได้เป็นสีขาวนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถสวยตรงตัวเป๊ะเลยนะครับล้อนะครับจัดมาให้เรียบร้อยนะครับ ยางใหม่เลยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่จัดให้เต็มเปี้ยเลยนะครับน็อตสีนะครับฝาครอบเบรกนะครับให้ครบเซตเลย พร้อมใช้งานคันนี้ถ้าลูกค้าได้ไปคือจบเลยนะครับ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์นะครับ ซื้อล้อแม็กใส่ใหม่นะครับกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ มือจับเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นนะครับสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ สวยเป๊ะเลยนะครับคันนี้อ้าวมาชมด้านท้ายของตัวรถนะครับ ว่าด้านท้ายของเขาจะสวยขนาดไหนนะครับ ด้านท้ายนะครับไฟนะครับปี สองพันสิบสอง ก็จะออกเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้นะครับอ่าไฟถอยสวยกริบเลยนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับไฟนะครับไฟท้ายก็ไฟเดิมจากโรงงานเลยเป๊ะเลยนะครับอ้าวดูนะครับว่าแม็กไลเนอร์ของเขานะครับคันนี้เขาใช้งานมาหนักไหมนะครับอ่านะครับเนี่ยแม็กไลเนอร์ตัวเดิมเลยนะครับจากเดิมจากจากเจ้าของเดิมเขาเลยนะครับ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับ บอกได้เลยนะครับคันนี้ ฝาท้ายเนี่ยเบาหวิวเลยนะครับ เนี่ยเบาหวิวเลยนะครับคันนี้ โอ้โหนะครับเดิมนะครับคันนี้เอาไปดูนะครับภายในของตัวรถคันนี้นะครับว่าจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับเอาเดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับว่าคันนี้จะสวยและเดิมขนาดไหนนะครับภายในของเขานะครับออกโทนนะครับเป็นโทน สีดำนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงด้วยไฟฟ้านะครับ เป๊ะเลยนะครับ ตัวนี้เกียร์นะครับจะได้เป็นเกียร์ห้า สปีดนะครับ ตัวนี้เบาะนะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายแดงนะครับดำด้ายแดงเลยนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยนะครับว่าสวย เป๊ะเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องเสียงนะครับก็จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี นะครับตัวนี้นะครับแอร์จะเป็น แอร์ สี่ สปีดนะครับ แอร์ สี่ สปีดปรับเอานะครับ ครบเซตนะครับพวงมาลัยนะครับคันนี้ได้เป็นสามก้านนะครับ สวยเป๊ะเลยนะครับคันนี้พวงมาลัยเนี่ยตีให้เลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสวยมากนะครับรถคันนี้อ้าวไปดูนะครับห้องเครื่องของเขานะครับใต้ฝากระโปรงคันนี้ว่าจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับอ้าวมาชมใต้ฝากระโปรงคันนี้นะครับว่าห้องเครื่องของเขาจะสวยขนาดไหนครับ เนี่ยนะครับ แต่งมาให้ครบเซตเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับทั้งฝาทั้งอะไรนะครับจบเลยนะครับตรงนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มนะครับตัวนี้นะครับจะมาดูความเดิมของโครงสร้างของเขานะครับโครงสร้างนะครับเป็นโครงสร้างเดิมนะครับคานหน้าเป็นคานเดิมนะครับ อ่าไม่ล้มไม่เอียงแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับของเราตรวจเช็คมาเรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับมอกยังอยู่ครบเซตนะครับตัวนี้เพจยังอยู่ในที่เดิมนะครับในจุดเดิมนะครับคันนี้สวยนะครับรถแต่งมานะครับเราจัดให้เลยนะครับถ้าลูกค้าหารถแบบนี้นะสไตล์แบบนี้นะครับในราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า สำหรับลูกค้านะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ต้องการนะครับที่อยากจะใช้รถนะครับแบบนี้นะครับหรือแบบอื่นก็ได้นะครับ ก็เรามีรับทำสัญญานอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับออกรถได้ทั่วไทยนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบทางเราจะออกให้กับลูกค้าเองนะครับจัดส่งทั่วไทยออกรถได้ทั่วประเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับณรงค์นะครับที่บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคันไหนติดตามชมกันไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ